พูดเลย
เออ
อีพ่อแม่งูเลย
อีบอยแมงงูครับผมโคตรดงงูเลยตัวนี้
โอ้ยแม่ปลาเข็ง
เต็มมองครับผมเต็มมอง เฮ้ยตะยานแท้
โอ้ยมัน
ครับผมพี่น้องเดี๋ยวใส่มองกันครับผมไหนมาสองหัวสองจุดห้าครับอ่า สองจุดห้าครับอีกอย่างก็ครับ ครับสามจุดศูนย์ นี่ครับบ่แม่นน้ำมันเลยครับเป็นซันไล มาใส่ให้มันหนุ่มๆแล้วก็ลองบังครับผมครั้งแรกนี่นี่หวยนี่ ปึ๊บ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 นี่ นี่นี่ ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกในรอบปี นาแรงครับผมนี่เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำแล้ว ซันไลจุ่มให้มันอ่อนครับ เนี่ยต้องขึ้นว่ะ จุ่มจักอับก่อน ถ้ามันอ่อนๆเนี่ยมันสิถือปลาดี มองยายบัวแล้วครับ มองยายบัว ทำนี่ก็อ่อนแล้ว ใส่แฟบก็ได้ครับผม นี่แช่ไว้ก่อน ยองเลยแบบนี้ครับ อู้ปลาบอลแล้วนั่น อู้ถอดเสื้อก่อน โอ้ระบาดแตงโม นี่นี่นี่ เดี๋ยวนะครับเราหลุนกันมืออื่นปลาขาวเฮ้ยถือยังเนาะ โอ้โหยุงยุงมัดยุงมัด นี่มึงนี่เป็นดงงูเลยนี่ ดงปลาไหลพร้อม นี่มันถึกแล้วบ่นี่ เดี๋ยวผมจะเอาหัวหนึ่งมาใส่ต่อจากนี้ไปพุ่นละ โอ้ยมองต่างแดดแล้วเริ่มฟูเหมือน มีใหม่มาย้อนใหม่เนี่ย
เพราะ
ฮะ
เออ
ไม่ยัง
มีเบ็ดบ่
เบ็ดนะ
ครับ
เบ็ดอยู่เถียงคุณแล้วเอาเห็นยัง
มาตกปลา
ตกปลา เดี๋ยวเดี๋ยวพอใส่หม่องก่อน ใส่หม่องแล้วก่อนใส่หม่องแล้วก่อน เหลืออีกหัวหนึ่ง เหลืออีกด่างหนึ่ง ตกปลาใส่
ตั้ง
สาในสาโอ้ยตกในหม้อแกงไงเหรอกู นี่ตกปลาในหม้อแกง ฮะ
บ่ตกปลาในสระ
สิใส่เอาปลาหยัง
ปลาสวาย
ปลาสวาย คือหัวมีปลาสวาย
ปลายังไงรู้สึก
ฮะ
ปลายังไง
ใส่เอาปลาสวายว่าสั่นโอ้ตัดเพ
ปลาจระเม็ดนั่น
ปลาจระเม็ด คือปลาใส่ปลาคอ โอ้ยถือขี้เกียจตัวหนึ่งแล้วนี่ดีใจโอ้
ขี้เกียจ
ครับผม
<coughs> เห็นตัวมันหรอ
ถือแค่น้อยตัวนี้ ไอ้ยะถือแค่น้อย ถือแค่น้อยท่านใดวะ
พี่จระเข้อยู่บ่ตานั้น
นี่ดิแค่น้อยนี่ นี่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 แค่น้อย
ว่าเห็นด้วยมันอยู่ไกล เห็นอยู่ตัวมันอะแต่มันแน่บ่สัตว์
นั่นถึงแล้ววะนั่น
แต่หาไม่หาไม่ไหวนะ
จรวบละ เฮ้ยนี่แค่น้อยนี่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 
เอาไปไว้ข้าง
นี่แค่น้อย
อยู่ใกล้เนี่ยบ่เห็น จะเป็นจระเข้หน่อย
แค่มันย่านขี้เกียจนะ ห้องแอบแอบอยู่ มาถึงมองกันตอนไหนเนาะ แค่น้อยครับพี่น้อง เนี่ยครับ มันใหญ่ขึ้นมันก็จะกลายเป็นแขขี้เกียจ พอดีเลยเงาะนี้
ป้อม นี่ใหม่ บ่กะดีกดอยู่นั่นล่ะ นี่ใหม่บ่ เร็ว ครับ
โอ้โหหาใหม่ หาใหม่ยังกันเลยขึ้นมาใช่
อยู่ด้านนี้ ตีอะไรเว้ย
รอลุ้นกันมืออื่นครับพี่น้อง มืออื่นมืออื่นเศร้า มันจะเป็นจังได
ไปแล้วเนี่ย
จ้อย โอ้ บักแตงโม บักสมบักโมบ่แม่นถึกแล้วว่าบ่าวหยองใส่ดังว่าน ให้บ่าวหยองลงกูมองครับผม สองหัวสองหัว
บ่มีไอ้แนวร้อยนะ
บ่น้ำตื่นน้ำตื่น
คือทำไร
นี่นี่มอง
สาวๆเอา
มองอยู่นี่ บ่แม่นถืองูคักในละวะ
เดี๋ยว
เอาหัวนี้ก่อนเลยหัวหนึ่งอยู่หมู่นี้
แรก ไล่ป้าก่อน
เอาไล่เลยบ่เอา
ไล่ป้าก่อน
ระเบิดเวลาเลยบ่
เรื่องยาวเอา ไล่ป้าไล่ป้า ระเบิดป้าก่อน ป้ามัน ระเบิดป้าเลย เอาไล่ป้าป้ามันแล่นเขามอง มีสูตรอีกแล้ว
ป่ะ มีปลาคืองู
งูเนาะ
ใส่ไปควมขึ้นครับผมสามชั่วโมง อื้อ ดีนะมาสูตรใส่ใต้ของมันแตกทั้งหวีเห็นนะ <laughs> อื้อดาบเกี่ยว
โอ้
เอาไม่ใช่ของเล่นนะว่าหยองนะ เกือบสกินยังมาถึงเฮาเลยเนาะ
ว่า
<laughs> เดี๋ยวรับตาไปเราหัน
บ่ได้รับโอ้เด้ดูมัน ไม่เห็นนะ
ไป
โอ้ย
โอ้บอกเออเนาะ แดงจัวเลย นี่บ่ย้องอยู่นี่เด้อ สนมองตัวนึงนี่กูตัวไหนก่อน
กูจะได้จะได้ตื่น
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นตื่นตัวนั้นตื่น <laughs> ไหลป่าป่าตื่นเลยครับ
<laughs> ปลาตื่นแล้ว คือเขาลงปลาเลยก็ตกจุดก่อน ปิ้งตื่นแล้ว
มันจะเป็นข่าว
ใส่หม้อก็ได้ใส่ไปหอด
สองหัวเด้พูนหอดลักพุ่น แต่หัวนี่บ่วือวาเรื่องงูงูดอกบ่ายอง มองอยู่ใกล้พักมันเด้อสิคักเลย
ไหน
นี่นี่ พักกระเฉดน้ำ โชว์เบิ้ง เออ
ปลาเดือด
ปลาจีเดือด ทอด โยนให้แมวกิน โอ้ยนี่หนูอยู่นี่เองบ่ายอง
ไปออมรักบ่
นั่นน่ะใส่ไปพุ่นเลย
โอ้ยเย็นเดือดว่า
เย็นไข่ครับผม
โอ้ ขนลุกเลยวะ โอ้ย
เนี่ยพอดีเลยได้อาบน้ำเนาะ
โอ้
ครั้งแรกครับผมครั้งแรก
โอ้
ครั้งแรกในรอบปีในห่วยครับผม ปลาขาวมีบ่ล่ะบ่หยอง นี่เรียกปลาขาว
ใส่มองใส่ไปทางไหนมันคือนั่งนักจัง
ไม่ไม่ไม่ ดึงง่าไม่ขึ้น
ก็มาใส่งามอ่ะ
ปลายมันพัดไว้
โอ้โอ้ ไปตะพุ่น
ไปพี่ไปพี่
ใส่มองแปลกๆไปสิก็มี
เอามันบ่มีแนวเสียบเนาะ เออลูกปลายังนอลอยเป็นฝูงเลยลูกปลานิ่นแท้เลย ตียังปลาตองน้ำนะบ่ยอง อุ้ย ไข่แท้ครับผมพี่น้อง
โอ้ตกใจหมด
สนุไข่ครับผม
บอกพากมันมา
เออ
กัดมันซะ
เจอ
อีเฟยเมียเอ้ยแล้วลิ้นมั้ง ลิ้นสองแสกเอ็ดนะมึง
เดี๋ยวให้บ่ยองเมนูบ่ยองครับตัวนี้
ของแสบมันของแสบ ตกใจหมดอ่ามึง
ผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ด
งูสโน
มองนี้ซ้ำนี่มองนั้นที่ซ้ำใด
ตกใจเบิดเว้ย ปอบทางมึง
เสร็จแล้วครับผมหอดแค่รักกันแหละครับผมพี่น้อง
โอ้ยไปเอา
ได้งูตัวหนึ่ง ตัวนี้สามศูนย์บ่มอง เจอเจอสองหางสิคักเด้อสำหรับเรื่องงูนี่
สองหาให้จัง
สองหานี่ติดเตียหัวอยู่กึก
โอ้ว่าจะไปห้วยเว้ยสิได้ได้ มองมอง
มองสองหาครับผม งวดนี้รถผมขี่ดีสองหานี่นะสิถึกเลขอยู่เด้อ ว่าหันบ่ได้เฮ็ดหมอเด้ บ่าวหยอง ว่าหันบ่ค่อยได้เฮ็ดหมอช่วงนี้บ่เฮ็ดหมอดี หมอสิให้เลขอยู่ ให้ยองโซ่เอ้ย เฮ้ยช่าอู้ตกใจงู ตัวเดียวครับผมงู
งู
มาทานสู่ตัวพุ่นไปครับ
ใครบ่บ่ใคร
ไข่ไข่ไข่มันเหลวตัวมือ
เออใครอยู่นี่
ไข่พอดีเลย ผัดเผ็ดงูไข่สูตรเบาหยอง
ใครหน่อยกว่า
ไข่ลายเลย
ใครหน่อย
มา ลงไปผุนเลย อย่าตกใจเลยทุกคน
ตกใจดอกเห็นมันเหรอต้นนี้
งูมันต่างกันได้ทั้งคน บรรยากาศครับผมบ้านเราเข้าอีสานบ้านเฮาครับผม ทางสวนนี่แหละครับผม ศูนย์เกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมสวนมะพร้าวบ่าวนองวัชกรสจิตครับผมพี่น้อง มือว่านกับลงใส่บ่าวหยองต่อ ไล่ปลาเขามองครับ เจอระเบิดไปแล้วลูกนึง เกือบสูดด้วยตาเจ้าของ บ่าวหยองเห็ดสนมองตัวนึงอยู่อยู่หมองมุมหมดแหละ
ไหน
พูน
เจอมาเลยนี่
ยังยังไปเลยหมองปะยาแหละ ไต่ไต่ใบเกษตรแหละ ยกขาเลย
เกหน้ามือกระชูด
เกษตรน้ำ ต้นกระชูดก็มีนวะ อุ้ยหักเลย งานนี้
โอ้บอกหามตกใจหมดอีกแล้ว
ตายวะ เดี๋ยวครับผมรอลุ้นครับผมว่ามันเกิดยังขึ้นมียังวะ สังเกตเบิ่งงูตัวนี้ครับผม
ข้าวสิบ่
เฮ้ย อู้คักเถอะ
ข้าวสิบ่ตัวไหน
ขาดวะ
ว่าจะ
เฮ้ยตัวนั้นนะ
เออ
บ่มองหัวนั่นบ่บ่ขันขาด
เบิ่งขามือมัน
ปลาคอบ่
เคยดี
ปลาคองู
ว่ามันกัด
ห้อยมันกัดกันแท้ปลาคอ
อิหยังกัด
ป้าหรือเปล่าป้ามากัดปลาในหม้องหรือเปล่า
โอ้ปลามันตีอย่างอยู่หลายๆ
ปลาติดไหลอยู่มั้ยเนาะ
อืม ไม่มันเด่นมุนตะขาบบ่
ย่านนี่เด้อนี่สภาพอยู่ในภาคเกษตรน้ำนี่เอง เดี๋ยวครับผมมาดูทางนี้เมื่อกี้ก็เจอไปแล้วตกใจอีกแล้วดอกหนึงครับผมบ่าวหยอง
แต่มันยกถือพอดี
<laughs> มาเศร้าตกใจแล้วท่าน เออ ปลาหยองปลายังแน่ๆแล้วนั่น
ไป ว่ากี่เดือด
โอ้ยจีเดือดอีกแล้ว ถอดให้แมวกินโอ้ยแมวดับแน่เมื่อเราพญาเลี้ยงวะ แมวหายหมดเถียงเลยว่าท่าน จักไปใส่หมด ตื่นหมดบ่ ครับผมบ่อึดแน่กินครับผมหวยบานเฮาไง
เดี๋ยวมัน
หวยนี่หากินได้อยู่หมดปีครับ
มันฮะ
หวยดงกระเฉียดนี่ หาหัวบักหกเส้นมาใส่ได้บ่หยอง
บอกไง
ตะเพียนหลาย
มองหกเส้น
หกเส้น
มองเสียงหามไหมวะ
ตะเพียนหลายใส่ได้ช่วงนี้ พาได้ปิดไปเลยล่ะ
บ่
อีกตัวนึงนั่นน่ะ
เออ
ใหญ่บ่
บ่
โอ้วังหันไข่เต็มท้องเลยจับเบิ่งในมองไหม เอาครับผมเจออีกแล้วตัวนึงบ่หยอง งานเขา
แต่ว่าน่ะ
ได้อยู่ เอาละครับผมเจอครับผมเมื่อกี้ โอ้ยกล่องอุณหภูมิสูงเกินว่ะท่าน กล่องตากแดดครับ
ความพอตะเกียบเลย
โอ้ระบบสมโอ
ยืด จะปลาแนวเดียวเว้ย ปลาเดือด
มันแพร่พันธุ์ใดกับแพร่พันธุ์ใดนี่ก็เฉียดน้ำอีกแล้ว บ่ยังยังข้างหลังกันนะ
เว้ย แม่งเอ้ย
<laughs>
ชั่ว
ปิงบึ๊บ
โอ้
จากโต้น่ะสาม
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยสามครับผม
จะไปสวมข้อคนเดียว ยี่พออีแม่งู โอ้โห
อู้
เออ
อือ
มันได้เบิ่งมันดิ้น เออ
ตกใจเลยเนาะ
เดือดเฮ้ย มึงมึงมึงหันคอใส่อีก เอาภาค
<laughs> หันคอใส่อีกครับบ่าวหยองเจอ ตื่นตื่นปะ
โอ้ มึงมันยกหัวใส่
<laughs>
มึนแห้ง ดีดปากมันกันนะ
เจอเต็มมอง
นี่ ดีดปากมันกัน ดีดปากมันกัน มึงมันอาปากใส่ไปยัง มึงมันหายมันไหนสิ
หายคือยังกำลังไข่เนาะ
อืม เว้ย
เอ
มาอีกแล้วบ่นี่
อเฮ้ย
โอ้
อู้ขนาดอีกขนาดอีก
เว้ย โคตรพ่อโคตรแม่งู
<laughs>
เฮ้ย
เออ
อีพ่อแม่งูเลย
บอยแมงงูครับผมโคตรดงงูเลยตัวนี้
โจ้ยแม่ปลาเข็ง
เต็มมองครับผมเต็มมอง เฮ้ยตะยานแท้
โอ้ยมันแม่โตไง
เฮ้ยไข่เอียดเป็ดครับผม
โอ้ใครเอ็ดเปียเลย
เฮ้ย
มันท้องอะไรเนี่ย
เมนูยังเราติดบ่ยอง
โอ้ยมันงูงูนี่แหละ
ครับผมถ้าไปติดตามเมนูงูได้ครับช่องบอยองนะครับ
ต่อเจ็บอยู่ตัวนี้ ต่อเจ็บอยู่ตัวนี้
ช่องนี้ย่านงูนะครับผม
โอ้ยเบิ่งทึกๆเด้อตัวแม่งู แม่จะเว้ย
มองสองจุดห้าครับบ่ต้องห่วงหรอกครับผม
โอ้ยพี่อีกตัวหนึ่ง
ไป
นี่
เดี๋ยวมาใส่เอาอีก แต่รุ่นนี้ของน้องงูเนาะ ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง งูไม่งูมันได้กินแสบเท่าไหร่ครับผม แสบไข่งูหรือมกไข่งู
แต่ถ้าอีซูหอมๆ
ครับผม เอามันอยู่ตรงหน้าแหละ
แล้วรถไถมาไถหน้าต่อ
ครับ เฮงงูไอ้ทาเด้อบ่ยองเด้อ
โอเค แพ้ทางขึ้น
นี่ทั้งพี่ทั้งพี่รอลุ้นครับผม เฮ้ย
ย้องเลยครับ
รอรับงูครับสยอง ใส่มองครั้งแรกก็สยองเลย ดงงูเต็มมอง
ใส่มองมาทางนั้นคนกู้มองให้มันสยอง จะเดินใต้ท้องเสือ กัดตัวหนึ่ง มันกัดขา
งูกระขานะ
อืม
ตัวไหนบอกอาอาปากกันนะ
มันอาปากสวบขาเลย
ครับผม จากโตจากไหลแล้วปฏิบัติยอง
เก็บตัว
เจ็ดโตครับเดี๋ยวเบายองปลดไว้ท่าเดี๋ยวไปเอารถไถมาอุ้ย สยองอีหลี
ไล่ทำท่านเลย
ปานไล่ทำท่านเลยตัวนี้ให้บ้างทำไง ครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บภาพกันครับ มาเบายอง
เอาถือไป
สองครับผมตัวนั้นได้ตัวเดียว ตัวนี้สยองเลยเบายองวะ <laughs> เฮ้ย ไล่กามไก่ครับผมสนุกไปยังดอกครับผมกัดเจ็บอยู่ งูน้ำครับผมมองผิดเออเออมันกัดหลังเขาเหรอวะ อ่าปากครับ ใส่มองครั้งแรกก็สยองเลย เฮ้ย คัก คักบอ นี่ปลาขาวอยู่ตัวนี้ นี่พี่น้องมองทางนี้มีถือแต่ปลาขาวเลยตัวนี้ กับงู ครับผมเดี๋ยวให้ขึ้นกับบ้านนะครับพี่น้อง จริงจริงจริง หาเด้อบางยองเด้อ เดี๋ยวไปเอารถแล้ว เอายังไงแนว พักเพิ่งก็วิ่งไปแล้ว พักเพิ่งก็วิ่งไปแล้ว โอเค